The alpha, yeah, give me that bigger the better. Feeding you the bloom, growing out my.
ว้าว คลิปนี้ค่ะพาเพื่อนๆมาเมาส์มอยเกี่ยวกับตัวอย่างเพลงของน้องลิซ่านะคะสำหรับ New Woman ค่ะ หลังจากที่น้องลิซ่ามีการปล่อยคลิปนะคะสั้นๆ 12 วินาทีน้องเพื่อนๆแล้วก็โรซาเลียก็มาบิ้วไปถ่าย ad โฆษณา ซึ่งโรซาเลียน่าจะอยู่ที่ฝั่งอเมริกาแหละ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ค่ะหลายๆเสียงบอกว่าน้องลิซ่าน่าจะมีการถ่ายอยู่ที่เกาหลีนั่นเองนะคะ เพราะว่ามีพี่ๆบางท่านนี่จำได้ background นี้จากฉากขี่มอไซค์ในเพลงLALISAนั่นเองนะคะอ่ะโอเค ตามนั้นค่ะแม่ มีหลายเสียงแล้วค่ะเข้ามาคอมเมนต์ว่าอ่ะโอเคน้องลิซ่าถ่ายอยู่ที่เกาหลีแต่ว่าน่าจะมีการถ่ายหลากหลายที่เนาะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนแรกได้ยินเบาะแสก็คือมีการเทใจไปแล้วว่าน้องลิซ่าถ่ายอยู่ที่ LA นะคะ ที่ว่าจะมีทีมงานโรซาเลียมา spoil โน่นนี่นั่นเนาะแล้วก็เป็นบรรยากาศที่น้องลิซ่ามาปล่อยโพสต์อ่ะดังนั้นค่ะ ไม่แปลกที่จะมีการถ่ายหลากหลาย แต่ว่าหนึ่งในนั้นค่ะฉากรถนี้ก็เป็นที่เกาหลีนั่นเองเนาะเพราะว่าน้องลิซ่าก็มีรถเฟอร์รารี่คันนี้นะคะ ที่จอดอยู่ที่เกาหลี และก็เป็นคันเดียวกันเลยค่ะที่น้องลิซ่ามาลงใน IG ก่อนหน้านี้แต่ว่าอันนั้นน่ะน้องขิงกระเป๋าค่ายนั่นเองนะไม่ได้ขิงรถหรอกแต่ว่าแม่แม่แฟนคลับไปจับโป๊ะได้ว่าคือเฟอร์รารี่แล้วก็เป็นรุ่นเมนซูรี่แต่งเต็มจัดหนักจัดเต็มค่ะ ก็เลยนำประเด็นนี้ค่ะมาเมาส์เล็กน้อยเพื่อให้ทุกคนเข้าใจว่าโอเคเขามีการถ่ายหลากหลายสถานที่นะคะ ต้องขอบคุณมากๆค่ะพี่ๆหลายคนที่ได้เข้ามาบอกกล่าวกันนะคะ บางทีเราก็ไม่ได้เอ๊ะ มีตรงไหนที่พอจะแบ่งปันกันได้ก็มาเมาท์มอยกันเด้อแม่ๆสรุปว่าคลิปสั้นๆนี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งใน MV เพลง New Woman ของน้องลิซ่าค่ะถ่ายที่เกาหลีจ้า โดยผู้รู้บอกว่า background นี่ค่ะ เป็นฉากที่น้องขี่มอไซค์ในเพลงLALISAนั่นเองสารล่าสุดก็ตามนี้จ้ะแม่
Feeding you the bloom, growing out my sleeve. Kiss from a rose, rose, water, what a meal.